ทุกข์ พิจารณาง่าย เห็นง่าย สุข พิจารณาหน่าย คลายยาก เห็นยาก พระไตรปิฎกเล่ม 16 ข้อ 230 พ่อครูเทศว่า การทำงานที่ทำให้เรามีอาการยึดนั้น ต้องดูว่า อาการยึดนั้น พาเราสุข หรือพาเราทุกข์ แล้วพิจารณาหน่ายคลายออก ทั้งทุกข์ และสุข ให้เหลือเพียงแค่อาศัยความจริงในปัจจุบันขณะ ที่มีผัสสะเท่านั้น พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ 14 ธันวาคม 2563